Scenario หลังจากนี้นะคะ คิดว่าจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกแข่งกับเพื่อไทยแน่นอน
อื
อืม
ม
อืม อืม
คิดว่าคุณอนุทินจะจะเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายก
อืม
ใช่
แล้วก็
ใช่
ตรงกับที่พี่แขกพูดให้กับอมรินทร์ว่าจะ
อืม
อืม
มีการเขย่า เขย่าเอ่อขั้วของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่
อื
อืม
แต่
ม
ใช่
แต่จุดที่มันจะเป็นตัวแปรสำคัญก็คือพรรคร่วมรัฐบาลใหม่อ่ะจะต้องมีเพื่อไทยหรือจะต้องมีประชาชนขาดพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้พรรคร่วมรัฐบาลใหม่เกิดไม่ได้ถ้าถ้าไม่มีพรรคประชาชนอยู่ด้วยหรือ
เพราะมันพรรคใหญ่ อืม
ไม่มีพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย
อืม
อ่ะจะมีสอง scenario นะคะพรรคร่วมรัฐบาลที่จะเขย่าใหม่ถ้าคุณอนุทินอยากเป็นนายกคุณอนุทินต้องได้พรรคประชาชนเป็นพรรคร่วม
ใช่
หรือยุบสภารักษาการนายกภูมิธรรมจะตัดสินใจยุบสภา
อืม
อืม
ถ้าเสนอชื่อคุณชัยเกษมแล้วไม่ได้รับการเห็นชอบจากสภาคุณภูมิธรรมจะยุบสภาอันที่สามก็คือพรรคประชาชนจับมือกับพรรคภูมิใจไทยโหวตให้อนุทินเป็นนายกบน
ครับ อืม
เอ็ม โอยู
ใช่
ว่าจะเป็นรัฐบาลแค่หกเดือน
อืม แต่ว่า
อ่ะทุกคนจด
แต่ว่าคราวนี้สิ่งที่มันน่า
บอมบอมเอาไปขึ้น
เอ่อ
X ได้นะว่า KamPhaka วิเคราะห์หนึ่งโหวตชัยเกษมเป็นนายกถ้าผ่านก็ได้นายกชื่อชัยเกษมถ้าไม่ผ่านภูมิธรรมยุบสภาอันนี้เป็นเป็นการวิเคราะห์ของพี่แขกสองภูมิใจไทยมาจับมือกับประชาพรรคประชาชนแล้วพรรคประชาชนโหวตให้ภูมิใจไทยเป็นนายกโหวตโหวตให้อนุทินเป็นนายกและจับอนุทินมาเซ็น
ยุบสภา
เอ็ม โอ ยู ว่าจะเป็นรัฐบาลแค่หกเดือน
หก เดือน
หกเดือน
และจะต้องยุบสภาหลังจากเป็นรัฐบาลหกเดือน
อืม
อืม
อ่ะคิดว่ามีสอง scenario หรือ scenario ที่สาม
อืม
ถ้าเสนอชัยเกษมแล้วตกพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยมาจับมือกันเป็นรัฐบาลอีกรอบ
ตอบก็ตอบไม่ได้นะ อันเนี้ย เออ อันเนี้ยไม่มีใครรู้นะ คุณ
ไม่รู้อ่ะมันมันพี่แขกไม่ได้พูดจากวงในพี่แขกพูดจากคณิตศาสตร์
อืม จากคณิตศาสตร์ใช่เราดูเราดูจากแค่คณิตศาสตร์ว่ามันจะยังไง อืม
แล้วสูตรไหนที่มีความน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด
เอาสูตรที่เราอยากได้มากที่สุดดีกว่า
อืม
สูตรที่เราอยากได้มากที่สุดคือหนึ่งได้ชัยเกษมเป็นนายก
สุด
อืม
ใช่
ถ้าไม่ได้ชัยเกษมเป็นนายกยุบสภา
อืม
อืม
อันนี้อันนี้เอาแบบว่า voter เพื่อไทยอยากได้แบบแบบเรา
ครับ
voter เพื่อไทยแบบเราอยากได้
อา ครับ
แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นให้ให้เกมการเมืองมันสนุก
อืม
อ่ะ เอาแบบถ้าจะเอาความสนุกนะ ความความไม่น่าเบื่อแล้วสื่อมวลชนอย่างเราเนี่ยจะมี engagement สูงทุกวันก็คือ
อืม
อืม
เราจะภูมิใจไทยจับมือกับประชาชน แล้วพรรค
อา
อืม
ประชาชนเอาร้อยร้อยห้าสิบเสียงของตัวเองโหวตอนุทินเป็นนายก
อืม
มันจะทำให้เราอะสนุกเพราะว่าเราจะ
อืม
อืม
ล้อพรรคประชาชนได้จนวันตาย
อืม อืม
และ
อืม
ให้เขาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กันว่าเป็นรัฐบาลแค่หกเดือนนะ
อืม อืม
แล้วให้ยุบสภา แล้วพรรคประชาชนเขาก็จะไปแก้ตัวกับ voter เขาว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่การตบัดสัตย์นะ อันเนี้ยเป็นเรื่องของเราทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้แล้วว่าอนุทินจะเป็นนายกแค่หกเดือน
อา
ทีเนี้ยความ
อา
อืม
สนุก ความสนุกก็คือหลังจากนั้นอีกหกเดือนเราก็ต้องมาดูว่าเขาทำ เขาทำตาม
จะยึดไหม
เอ็ม โอยู หรือเปล่า
อา
ใช่ใช่
คือถ้าข้อกอไก่เนี่ยบ้านเมืองก็ถูกใจ voter อย่างเรา แต่ถ้าขอไข่สื่อมวลชนอย่างเราจะสนุก
อืม อา
และมีการทำ
อืม
แล้วก็มี engagement แล้วภูมิ
อืม
แพทองธารจะไปทำอะไร คิดว่าแพทองธารก็กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อา
ใช่เพราะว่าคุณแพทองธารไม่ได้ทุจริตเป็นที่ประจักษ์
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ไปแอบฟังคุณพี่พี่ชูวิเคราะห์อยู่บน เอ็น บี ที เอ่อพูดเหมือนที่เราพูดไงว่าคุณเศรษฐาเนี่ยโดนไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นชนักที่ติดตัวคุณเศรษฐาไปซึ่งมันทำให้คุณเศรษฐาจะกลับมาเป็นตำแหน่งทางการเมืองก็ไม่ได้เอ่อคุณเศรษฐาจะไปดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทจดทะเบียนก็ยังไงอยู่แต่ว่าคุณแพทองธารเนี่ยแค่ผิดประมวลจริยธรรมเฉพาะเรื่อง
อือฮึ อืม อืม
อืม
อันนี้คือเฉพาะเรื่องด้วยนะนั่นคือเฉพาะเรื่องที่ตัวเองทำลงไปแต่ว่ายังไม่เอ่อยังไม่ทุจริตหรือว่าไม่มีไม่มีพบพฤติกรรมที่ไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแพทองธารก็สามารถที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อไปได้แต่คราวนี้
ใช่
อืม
มันมีการตั้งข้อตั้งคำถามไงเออผมก็ตั้งคำถามใจว่าณวันนี้หลุดออกมาแล้วกลับไปเป็นเป็นแคนดิเดตอีกรอบได้ไหมโหวตกันอีกรอบได้ไหมโหวตแพทองธารอีกรอบได้ไหม
ได้ไหม?
เออเออเออ
ได้แต่จะไม่มีใครยกมือให้
เออจริง
อา